สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการผลิตมะพร้าวอบกรอบค่ะ ในขั้นแรกเราจะเตรียมสารละลายที่1นะคะก็คือสารละลายแคลเซียมค่ะ ประกอบไปด้วยน้ำเปล่า 3 ลิตรนะคะ แคลเซียมคลอไรด์30 กรัมค่ะ ซึ่งการที่เราใช้แคลเซียมคลอไรด์นะคะ ก็เพื่อที่จะให้เนื้อสัมผัสของมะพร้าวนั้นนะคะ มีความแน่นขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกรดซิตริกนะคะ 6 กรัมค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ 0.15 กรัมค่ะสำหรับการเตรียมกรดซิตริกและโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นั้นนะคะ ก็เพื่อชะลอการเกิดสีน้ำตาลในระหว่างกระบวนการผลิตนั่นเองค่ะสำหรับการเตรียมมะพร้าวนะคะ ในวันนี้เราก็จะใช้มะพร้าวที่ระดับความแก่อ่อนสำหรับการคั้นกะทินะคะ โดยสามารถใช้พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวทั่วไปที่ใช้คั้นกะทิก็ได้ค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราต้องทำการทิวเอาเปลือกออกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการสไลด์บางความหนา 2 มิลลิเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ 5-7 เซนติเมตรค่ะ โดยในวันนี้นะคะ สูตรสำหรับการเตรียมมะพร้าวอบกรอบเราจะใช้เนื้อมะพร้าวทั้งสิ้น 1 กิโลกรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแช่สารละลายแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ โดยที่เราจะนำเนื้อมะพร้าวนะคะ ที่เราเตรียมไว้แช่ลงไปในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะค่ะในระหว่างที่เรารอการแช่ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเตรียมสารละลายน้ำตาลค่ะ โดยที่เราจะเตรียมน้ำนะคะ 1.8 ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเราจะใช้ 1.2 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ เราก็จะใช้เกลือ 9 กรัมค่ะ ผสมสารละลายให้เข้ากันนะคะ เมื่อครบตามเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการลวกค่ะ ซึ่งขั้นตอนการลวกนี้นะคะ ก็จะช่วยทำลายเนื้อเยื่อของผลไม้นะคะ ช่วยให้การแช่อิ่มของเรานั้นเป็นไปได้ดีขึ้นค่ะ โดยในขั้นตอนการลวกนะคะ เราจะทำการลวกในน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ต่อไปเราก็จะตักชิ้นเนื้อมะพร้าวนะคะทำการแช่น้ำเย็นเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของชิ้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็เป็นการลดการทำลายเนื้อเยื่อที่มากเกินไปด้วยค่ะ ก็จะทำให้มะพร้าวของเรายังคงความกรอบอยู่นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำชิ้นผลไม้ที่ทำการแช่น้ำเย็นไว้ครบเวลา 5 นาทีแล้วนะคะ แช่ในสารละลายน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ค่ะ โดยเราจะแช่ชิ้นมะพร้าวนี้ไว้นะคะ เป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำแห้งค่ะ ซึ่งเราทำแห้งที่อุณหภูมิ 70 องศานะคะ ด้วยตู้อบลมร้อนแบบถาดค่ะ เราจะเรียงชิ้นมะพร้าวนะคะ เป็นชั้นเดียวนะคะ บนถาดอบค่ะ ใช้เวลาอบทั้งสิ้น 5 ชั่วโมงค่ะ หลังจากทำแห้งเป็นเวลา 5 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะนำชิ้นมะพร้าวที่ได้ไปทำการอบที่อุณหภูมิ 180 องศา อีก 5 นาทีด้วยเตาอบไฟฟ้านะคะ เราจะได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็นมะพร้าวอบกรอบสีเหลืองน้ำตาลน่ารับประทานค่ะ